ปี 65 พี่น้อง งบประมาณ 86 ล้านบาทพี่น้องครับ ป๊าด ทุกคน โอ้โห จ่ายเงินสะสมเทศบาลนะครับ ระยะเวลา นี่ครับ เพิ่นสร้างเมื่อปี 65 พี่น้อง 87 ล้านทุกคน นี่ครับ อู้ สะพานลอยนะครับทุกคน สุดยอด สุดยอด บ่มีเงินสร้างบ่ได้ดีครับพี่น้อง ไม่มีเงินสร้างไม่ได้นะครับทุกคนเนาะ เบิก 86 ล้านบาทเด้ครับนี่ นี่ป้ายนี่ โอ้ สะพานลอยเพิ่นอลังการดีๆ 86 ล้านบาทเลยครับ บ่รวยดีเฮ็ดบ่ได้เด้ นี่ งบประมาณก่อสร้างนี่ วงเงินก่อสร้างนี่ แม่น
ช่าง
86 ล้าน
ล้านบาท
7 แสนบาท
แหล่งเงินที่ก่อสร้างจ่ายจากเงิน
สะสมเทศ ปาด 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 พี่น้อง มันนี่ยังสะพานลอยก็มาผู้องค์ลงมาหน่อย เป็นจังไดนี่ครับ บ่าวเอิร์กครับ
โอ้ สุดยอด
ผู้องค์ลงเลงนี่ สะพานลอยนี่เป็นจังไดนี่
เป็นจังได
เอ้า มันคือผู้อยู่น้ำมานี่
อันนี้คือ
ครับ
โครงสร้างพัฒนาบ้านเขา
ทุกคน
บ้านเฮา บ้านเฮาก็มีได้สะพานลอยแบบนี้
อยู่ไสล่ะบ้าน
แต่ว่าเฮ็ดด้วยไม้ไผ่
โอ้ ไม้ไผ่
สะพานลอย
เห็นบ้านบ่าวเอิร์กได้มีอยู่
บ้านบ่าวเอิร์กมีบ่แม่นบ่
มีบ่
นี่ สะพานลอยมีคิงนี่
โอ้
โอ้ นี่ครับ เห็นบ่ เวลาน้ำขึ้นเนาะ โอ้ ทุกคน
สะพาน บ้านเจ้าคือเฮ็ดแนวนี้บ่าวเอิร์ก สะพานลอยข้ามขัวเซบ้านเจ้าน่ะ
เพราะว่าคนไทยนี่เพิ่นออกแบบได้ดี
โอ้
บ่แม่นเพิ่นออกแบบได้ดี เพิ่นมีเงิน
ครับ ครับ
เออ เพิ่นมีเงินนี่ เบิ่งดู โครงสร้าง
อยู่ไสล่ะบ่าวน้อย บอก FC นะ สบายดีครับ
อยู่เกาะลอยครับผม สบายดี สวัสดีครับผม
สองหนุ่มมาฮอด
สวัสดี
อยู่ไสทะเลบ่ได้อยู่ไส คือว่ากว้างใหญ่มหาศาลนี่ครับ
อันนี้แหละทะเล
ทุกคน
ทะเลอันดามัน เฮ้ย ทะเลบางแสน
ครับผม
โอ้
ได้มาเห็นทะเลพี่น้องเนาะ
คอนโดแคมน้ำนะสร้างไหนใจประโยชน์
พูน คอนโดอยู่ข้างริมน้ำพี่น้อง
คอนโดรองรับนักท่องเที่ยว ฝรั่งต่างชาติ บ่ได้รองรับคนลาวเด้
คือว่าบ่ได้รองรับ
คนลาวบ่มีเงินนะ คือข่อยนี่ <laughs> คือข่อยนี่คนบ่มีเงินนะ
ปกตินี่ เดี๋ยวถามบ่าวเอิร์กก่อน มาบ้านบ่าวเอิร์กนี่ ปกตินี่ ตามห้วยตามฮ่องเห็นแต่เถียงไฮ่เถียงนาแม่นบ่
แม่นๆ
อันนี้เพิ่นสร้างคอนโดอยู่กลาง อยู่ข้างทะเลเลยครับทุกคน
อยู่ข้างทะเลเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
พี่น้อง
นี่เห็นบ่ อันนั้นเห็นบ่ ในที่มีรถนะ บอก
ครับ
บอกสู่พี่สู่น้องเบิ่งแหน่ บ่แม่นทางด่วนเด้ อันนี้คือขัวอยู่กลางทะเล
เดี๋ยวลุงมนุษย์ทำสิว่าหันบ่ทางด่วน
เขาเรียกว่าสะพาน สะพานกลางทะเล
ยุ่งยากอีกแหละครับ
ฮะ
ยุ่งยากลุงมนุษย์ทำมาแหละ
ตอนนี้บ่น้อยยืนอยู่
ขยับได้แล้วครับบ่าวนุฮะ โตดขึ้นโตดลง
ตอนนี้บ่น้อยยืนยืนอยู่ที่กลางแม่น้ำนะครับ
ครับผม
ทุกคน
กลางแม่น้ำบ่นี่
กลางแม่น้ำนะ บ่แม่นว่าบ่น้อยอยู่ริมแม่น้ำนะ อันนี้อยู่กลางแม่น้ำนะครับ อันนี้สามารถมาสร้างวัดอยู่ในกลางแม่น้ำประเทศไทยเมืองไทย
พี่น้อง
ครับผม
อ๋อ
โอ้ย
สุดยอดของความอลังการเนาะ ก็คือเอาง่ายๆคือ สะพานลอยจุดนี้เนี่ยคือแบบสามารถยกขึ้นตามระดับน้ำเนาะบ่าวน้อย
แม่น
สามารถขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับพี่น้อง
น้ำขึ้น
นี่เฮาเบิ่งจากเสา
ก็ขึ้น น้ำลงก็ลง
นี่ครับ เบิ่งจากเสาก็ฮู้เลยครับพี่น้องเนาะ
จริงๆ แล้ว
ครับ
จริงๆ แล้วหั่นสะพานนี้นะเพิ่นบ่ได้ใช้ประจำนะ
ครับผม
เพิ่นจะใช้สะพานนั้นเป็นหลัก
อ๋อ แม่นๆ
แต่ว่าเวลาน้ำขึ้นสะพานนั้นน้ำท่วม
โอ้
เพิ่นก็เลยมาใส่ตัวนี้
คือว่า
เพิ่นสร้างกั้นไว้ไง
ไอเดียนี่แบบคิดการไกลนะ เอาง่ายๆ คือแบบ
สร้างกั้นไว้ไง
ครับ คือแบบเอาง่ายๆ ว่าเวลาน้ำขึ้นสะพานนี่ก็สามารถใช้ได้
แม่น
ปกตินี่บ้านบ่าวเอิก เอาบ้านบ่าวเอิก เอาน้ำขึ้นเป็นจังได๋สะพานบ้านเจ้า
คือจบเพเลย
จบเพเลย ไปไผไปมันแม่นบ่
แม่น
หาย
หายเลย
จักทางไหลไปทางไหลเนาะ
แม่นๆ อันนี้ อู้ ประเทศไทยนะครับทุกคน อันนี้บ่แม่นสิว่าอยากให้เห็นความอลังการ
อวยบ่นี่
ห่วย มันจังซี่บ่สิให้อวย สิบ่ให้อวยบ่ บ่าวน้อย
ข่อย
กล้าบ่อวย กล้าบ่อวยเด้อครับ
ข่อยอวย ข่อย เพราะว่าซุมื้อนี้ข่อยหาเงิน ข่อยกินเงินนำคนไทย ข่อยเห็น ข่อยก็อวย ข่อยก็ย่องเพิ่น
โอ้ ครับผม นี่แหละ สิ่งที่เป็นตาอวยหั้นนะ เอาง่าย
ๆ ข่อยอวยอีหลีแล้ว ข่อยเว้าอวย ไผสิว่าข่อยอวย ข่อยก็ว่าอวยนะ
แม่นๆๆ
สิว่าข่อยเลียขาเลียแข้งก็ว่าแล้วแหละ ข่อยอวยอีหลีนะ
ก็เป็นตาอวยอีหลีหั้นแหละ เอาง่ายๆ
อวย อวยจากความจริง
แม่น ถ้าที่เฮาเห็น
เฮ้ย ครับ น้ำมันติ่งเลย ยังวะ มันคือติ่งวะ
มันเกิดจากลมหรือเกิดจากไงเนี่ย คลื่น ลมเหรอ คลื่น คลื่น แม่น คลื่น คลื่น คลื่น
เฮ้ย
แผ่นดินไหวหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวบ่ต้องย้านมาลอยเอ๋ยนะครับทุกคนเนาะ นี่ครับ บ่ต้องย้านเมืองไทยครับ นี่ทุกคนเนาะ
โอ้ คลื่นน้ำ
นี่ ย้อนตามสบายครับทุกคน
โอ้ เพิ่นเอาหยังเฮ็ดนี่ พลาสติกบ่
แม่น แปลกเนาะ
บ่หนา
มันนุ่มเกินหั่นนะ หรือว่าบ่เพิ่น
น่าจะพลาสติกหุ้มเหล็ก
เพิ่นรอง เพิ่นรอง
พลาสติกหุ้มเหล็ก
แม่นๆ ข้างล่างเป็นเหล็กทุกคนเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับทุกคนเนาะ
ครับผม
อ๋อ พี่น้องเอ้ยนะครับ
โอ้
นี่ อยากเห็นทะเลก็ได้เห็นนะครับพี่น้อง ไปเบิก แล่นแล่นแล่น โอ้ สุดยอด สุดยอด อ๋อ ยาวเหยียด ยาวเหยียดพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด สุดยอดดีๆ ครับ ป๊า พี่น้องครับผม บ่เคยพ้อเคยเห็นก็ได้เห็นครับพี่น้อง เมืองไทยเนาะ สะพานลอยยาวเหยียด ยาวเหยียดทุกคน ป๊า ได้มาเห็นทะเลพี่น้องนะครับ ของจริงเนาะ อันนี้สร้างอยู่กลางแม่น้ำเลยครับทุกคน นี่ กลางแม่น้ำครับ พุ้น พี่น้อง เป็นความฝันได้เห็นแล้วครับพี่น้องเนาะ สร้างอยู่กลางแม่น้ำทุกคน อันนั้นคือสะพานลอย หรือว่าขัว ขัวข้าม บ้านผมเอิ้นขัวข้ามพี่น้อง แต่ว่าเวลาน้ำขึ้นมาเนาะ ขัวตรงนั้นขึ้นบ่ได้ และหรือว่าใช้งานบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำสูง แต่ว่าขัวนี่สามารถเฮ็ดให้สูงนะครับ ตามระดับน้ำได้ทุกคน โอ้โห พี่น้อง ว้า ทุกคน สร้างขัวกลางแม่น้ำเนาะ เหลือเชื่อพี่น้องเนาะ เมืองไทยนะครับ เหลือเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับทุกคน นี่คือทะเลนะครับ เนี่ย จุดนี้ครับพี่น้อง ที่บ่งบอกว่าสามารถยกสูงได้นี่ครับ นี่ จะมีล้อนะครับทุกคนเนาะ จะมีล้อเลยครับพี่น้อง โอ้ Amazing ครับ ไทยแลนด์เฮ็ดให้ผมตะลึงหลายอย่างพี่น้องนะ มื้อนี้ขอย่องเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้ผมย่องเด้ครับพี่น้องเอ้ย นะ มันเป็นตาย่องนะครับ อุ้ย สุดยอด นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ อู้ เกาะลอยทุกคน เนี่ยขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้พี่น้อง ป๊าดโธ่ ปาติโท ปาติถัง กะละมังแตก นี่คือทะเลของจริงเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็เห็นแต่ห้วยหนองคลองบึงพี่น้อง มื้อนี้มาเห็นทะเล สิ่งที่บ่ได้เห็นก็ได้เห็นนะครับเนาะ โอ้โห ครับ ขอบพระคุณพี่น้องฝั่งไทยที่ซัพพอร์ต ที่ใจสปอร์ตครับ พามาเลาะมาเที่ยว นี่ครับผม สิ่งที่บ่ได้เห็นก็ได้เห็นพี่น้องครับผม เห็นบ่ สร้างตึก นี่ครับ อยู่ข้างริมน้ำนะครับทุกคน นี่พี่น้อง ศรีราชานะครับ ท่าเรือ หรือว่า
แต่ละเสานี่ต้องมีล้อเบิด
ครับผม นี่เบิ่งเบิก เวลาน้ำขึ้นนี่มันก็มีน้ำ นี่ น้ำขึ้นบ่ต้องย้านเลย นี่ เสานี่ขึ้นมาฮอดพี้ พุ้น ฮอดพุ้นสูงเลย
โอ้ พี่น้อง
ขัวจม บ้านเฮาเอิ้นขัวจม
น้ำสิดิบหลังคาก็แม่นบ่จมพี่น้องเอ้ย
แม่น ขัวจมบ้านเฮาเอิ้นนะ แต่เมืองไทยเพิ่นเอิ้นว่าสะพานลอยน้ำนะ จะเป็นสะพานรับน้ำได้
รับน้ำได้เนาะ
เอ้า น้ำขึ้นก็ขึ้นนำ น้ำลงก็ลงนำ คักบ่
คักๆ เพิ่นออกแบบคักอีหลีพี่น้อง
ทุกคน นี่คือ
คนไทยเพิ่นเก่งอีหลี
นี่คือคนฉลาดเนาะพี่น้อง
ฉลาด
นี่คือ
เก่ง
การไกลของการคิดว่า สร้างขัวจะได้ให้มันรับกับสภาพของแวดล้อม เวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นนำน้ำ เวลาน้ำลงก็ลงนำน้ำนะครับทุกคน ขัวบ้านเจ้าปกติเฮ็ดจั่งใด ขัวบ้านเจ้าปกตินี่
ไม้ไผ่เนาะ
ไม้ไผ่
แม่น
เวลาน้ำลงมาก็ น้ำมาก็ไปเบิดเนาะ
เวลาน้ำ
เก็บเศษเลย
โอนเอ็น
เก็บเศษ เก็บเศษ
แม่น
เก็บเศษ เก็บเศษไม้ไผ่ไปรางไฟนะครับทุกคน แต่เมืองไทยนี่เพิ่น โอ้โห นะครับ นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เหล็กสเตนเลสครับทุกคนนี่ ป๊าด ทุกคนเลย โอ้ พี่น้อง สุดยอด สุดยอด จะได้ไปชมทะเลใกล้ๆ กันมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งซอยแหน่ อิ ทะเล ทะเล ขัว สะพานลอยกลางทะเลทุกคน Amazing Amazing อีหลีครับ ป๊าบทุกคนมาเห็นข้างบนด้านบนพี่น้อง
ถ่ายรูปไป
นี่ครับ มาเห็นด้านบนนะครับทุกคนนี่คือ นี่ครับ โอ้โหพี่น้อง แค่เห็นสำนีนะครับผมเนาะ เดี๋ยว ยังมีหลายอย่างที่ในผม ต้องว้าวนะครับกับเมืองไทยเนาะ นี่คือแถวเขตชลบุรีนะครับจังหวัดชลบุรี น่าจะเป็นอำเภอหรือเปล่าพี่น้องศรีราชานะครับ เนี่ยเกาะลอยทุกคนมาดูเกาะลอยเพราะว่านี่นะครับมี นี่พี่น้องมีสะพานลอยอะไรเนี่ยแหละเงินเกาะลอยนะครับ นี่ครับเอาขึ้นมาด้านบนนะครับพี่น้องทุกคน นี่มาด้านบนนะครับตอนนี้แดดนะครับพี่น้องแดดร้ายแดดร้าย คนพี่น้องเนี่ยเกาะลอย อุ้ยพี่น้องเอ้ย เกาะลอยเกาะลอยทุกคน เกาะลอยเกาะลอยทุกคนเอ๋ย เนี่ยตอนนี้เนี่ยเทศบาลเมืองศรีราชานี่ทุกคน โอ้โหทุกคนอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับโครงสร้างก่อสร้างสะพาน ลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอย ระยะที่หนึ่งครับ ปี65พี่น้องงบประมาณ886 ล้านบาทพี่น้องครับป้าทุกคน โอ้โหจ่ายเงินสะสมเทศบาลนะครับระยะเวลา นี่ครับ เพิ่นสร้างเมื่อ ปี65พี่น้อง87 ล้านทุกคน นี่ครับอู้สะพานลอยนะครับทุกคน สุดยอดสุดยอดว่ามีเงินสร้างอะไรดีครับพี่น้อง ไม่มีเงินสร้างไม่ได้นะครับทุกคนเนาะ เบิร์ก86 ล้านบาทนี่ครับนี่ป้ายนี่ โอ้สะพานลอยเพิ่นอลังการดีๆ86 ล้านบาทเลยครับบ่รวยดีเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ งบประมาณก่อสร้างนี่วงเงินก่อสร้างนี่
วงเงินค่า
แม่น
ก่อสร้าง
86 ล้าน
86 ล้านบาท
7แสนบาท
แหล่งเงินที่ก่อสร้างจ่ายจากเงิน
สะสมเทศบาล
สมเทศบาลระยะเวลาผู้รับจ้าง
นี่
รับ ระยะกันความ
สำรุดบกพร่องตามสัญญาจ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่หุ่น6ปี 66หุ่นอันนี้ 68แล้ว
ชำรุด 3 โอ้
ก็คือมีสำรุดมีเหตุการณ์สำรุดทุกอย่างกับแม่น
4
มาปิ่นปัวให้เพื่อนเนาะมาซ่อมแซมให้เพื่อนทุกคน
ก่อสร้างจาก
นี่คือเมืองไทยนะครับเกาะลอยเกาะลอยพี่น้อง
ของประชาชน โอ้ประชาชนไทยบ่นี่บ่นุสร้างนี่
อ้าวก็ของคนไทยของภาษีคนไทยละ
บ่ อ๋อคนไทยมันคือมีงบหลายปานนี้เนาะ
เนาะ เพิ่นเก็บกันคนละบาทในกระสร้างอะไรเดี๋ยวนี้
จากประชาชนคนไทยพี่น้องเอ้ย
ว่าจากภาษีคนไทยแล้วเนาะครับนี่
แบบเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันขนาดเนาะคนไทยเนี่ยเนาะ
ครับแมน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 
สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย นี่ ทะเลของจริง ครับทะเลของจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอมเนาะเนี่ยขัวขาม หรือว่าสะพานลอยนี่มาเอิร์กมาแล้วครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะฝากส้มคลิปหน้านะครับ
ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวนุด้วยนะครับบ๊ายบายพี่น้อง
ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ